ค่ะ วันนี้นะคะครูต่ายแซ่บเวอร์ Channel นะคะ จะมาพาทำขนมถ้วยโบราณนะคะ ก่อนที่เราจะทำเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมของขนมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ คือส่วนที่หนึ่งเป็นตัวของขนมและส่วนที่สองคือหน้าของขนมนะคะ เรามาดูตัวของขนมก่อน ตัวของขนมถ้วยนั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หางกะทินะคะ สี่ร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แป้งเท้ายายม่อมหรือว่าแป้งมันนะคะ สิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า แปดสิบ กรัมนะคะ ส่วนผสมตัวนี้เมื่อทำรวมกันเสร็จแล้วนะคะ จะสามารถทำได้ประมาณ สามสิบ ถึง สามสิบห้า ถ้วยนะคะ แล้วก็มีใบเตยนะคะ ใบเตยนี่เราจะเอาไว้ใช้คั้นแป้งนะคะ ตอนตอนที่เราผสมแป้งนะคะ ทีนี้หน้าของขนมถ้วยก็จะประกอบไปด้วยหัวกะทิ สี่ร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า สามสิบ กรัม เกลือ หนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวขนมกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาผสมแป้งเพื่อทำตัวขนมกันนะคะ นำส่วนผสมทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ เทรวมกันเลยนะคะผสมแป้งกับกะทิและน้ำตาลนะคะ คนให้เข้ากัน ให้ทุกอย่างละลายรวมกันดีนะคะ เราจะใส่ใบเตยลงไปนะคะ เพื่อที่ให้มันออกกลิ่นนะคะ เวลาเราคนไปเรื่อยๆนะคะ ใบเตยมันก็จะออกกลิ่นหอม ทำให้ขนมของเราหอมใบเตยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะมากรองแป้งนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราผสมแป้งกับน้ำตาลจนละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะมากรองแป้งเพื่อเอาเศษแป้งที่มันไม่ละลายออกนะคะ โดยใช้กระชอนตาถี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมานึ่งตัวขนมถ้วยนะคะ ก่อนที่เราจะนึ่งเราจะเอาถ้วยตะไลนะคะ มาใส่ในซึ้งนึ่งแล้วก็อุ่นถ้วยให้ร้อนก่อนนะคะ อันนี้เราเรานึ่งไว้แล้ว ประมาณห้านาทีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะอุ่นอีกแป๊บหนึ่งเพื่อให้ถ้วยมันร้อนนะคะ เวลาเราเทแป้งลงไป มันก็จะได้สุกไวขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ติดถ้วยด้วยค่ะ ค่ะ เมื่อเราอุ่นถ้วยได้ที่แล้วนะคะ เราจะมาหยอดแป้งกันนะคะ โดยเราจะหยอดถ้วยละครึ่งนะคะ หยอดลงไปครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็จะเอาหน้ามันหยอดอีกครึ่งถ้วยนะคะ มันจะได้อร่อยอร่อยค่ะค่ะ พอเราหยอดตัวแป้งที่เป็นตัวขนมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ แล้วเราก็จะไปทำหน้าขนมกันค่ะ ค่ะ เราจะมาทำส่วนผสมที่เป็นหน้าของขนมถ้วยนะคะ ก็จะมีหัวกะทินะคะ หัวกะทิ สี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะต่อไปใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ น้ำตาล เกลือค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ พอเราผสมส่วนผสมของหน้าขนมเข้ากันดีนะคะ น้ำตาลละลายแล้ว เราก็จะกรอง เหมือนเดิมค่ะ ใช้กระชอนตาถี่นะคะ เพื่อให้หน้าขนมมันเนียนนะคะ เราก็จะเอาแป้งเอาอะไรที่มันไม่ละลายออกนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ส่วนของหน้าขนมถ้วยที่เนียนนะคะ ทีนี้เราก็รอแค่ตัวขนมสุก แล้วเราก็จะไปหยอดหน้ากันค่ะ ค่ะ ในขณะที่เรานึ่งตัวขนมถ้วยนะคะ เราจะไม่เปิดฝาระหว่างที่เราเรานึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องรอให้ตัวของขนมถ้วยนั้นสุกก่อน ถ้าเกิดว่าเรามันยังไม่สุกนะคะ แล้วเราเปิดขนมมันก็จะไม่สุกเลยนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ เมื่อตัวขนมสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาหยอดหน้าขนมกันนะคะเอาให้เต็มเลยนะคะ จะได้แซ่บเวอร์เหมือนชื่อช่องครูต่ายแซ่บเวอร์นะคะ อร่อยจนต้องร้องขอชีวิตแน่นอนค่ะค่ะ เมื่อหยอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นึ่งต่ออีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีค่ะค่ะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของขนมถ้วยที่นึ่งสุกแล้วนะคะ เมื่อสุกแล้วเราก็นำออกจากซึ้งนึ่งมาวางพักไว้ให้เย็น แล้วค่อยแคะออกจากพิมพ์กันนะคะ ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มารอดูว่าคราวหน้าครูต่ายแซ่บเวอร์ Channel จะมีเมนูไหนมานำเสนอให้คุณผู้ชมอีก โปรดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ